เขียวส้มแดงมันเดินหน้ายกตัวขึ้นอยู่ เรียกว่าเป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้ขึ้นแรง แต่ว่าค่อยๆเดินหน้าขึ้นน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้มันอยู่สัก 28 บาทก็เอาเป้าด้านบน 30 บาท ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็สัก 32 บาทน่า31บาท50นะครับเป็นเป้าโซนถัดไป โซนแนวรับ range ตรงนี้มองสักเส้นค่าเฉลี่ยก็ 27บาท50 ถ้าได้เห็นนะครับ หรือว่าจะซื้อบางส่วนแถวนี้ก็ได้ ก็ใช้เป็นแนวรับบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็ผิดทางเราใช้การหลุด 26บาท50 แล้วกัน เป็นแนว cut สำหรับคนเล่นสั้นนะครับ ก็เป็นตัวเลือกแรก เลือกตัวหุ้นของโรงพยาบาลกรุงเทพ ฟอร์มตัวดูน่าสนใจนะครับ ตอนนี้ทำท่ายกตัวอยู่เหนือ moving average ที่เดินหน้าขึ้นไปได้อยู่ แล้วก็มองโซนแนวรับสักประมาณ 27บาท50 บวกลบแถวนั้นนะครับ ตั้งหลักได้ไม่ต่ำกว่านี้ น่าจะมีโอกาสเดินหน้าขึ้นต่อเป้าด้านบน 30 แล้วก็ 31บาท50 ผิดทางใช้การหลุด 26.5 เป็นแนว cut loss นะครับในตัวของ BDMS